ครับ
ราศีสิงห์ก็คือมาพยากรณ์ดวงชะตาเดือนกันยายน 2563 สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
อืม
23 กรกฎาคม ถึง 21 สิงหาคมของทุกปีครับ
ครับ โดยทั่วๆไปนะครับได้เป็นไพ่2ไม้เท้า นะครับเห็นไหม2ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นภาพของการเดินแบบระมัดระวังเพราะว่าเขาเดินอยู่บนยอดเขา นะครับ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่คุณเองรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยจะดีนักไม่ค่อยจะปลอดภัย นะครับแต่คุณยังต้องเดินหน้าต่อไปคุณเลยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไประมัดระวังรอบคอบนะครับเพราะฉะนั้นการขยับอย่างเชื่องช้านะครับอย่างรอบคอบจะทำให้คุณผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆได้นะครับ ดูเรื่องงานสินะครับงานเป็นอย่างไร โอ้นะครับงานเป็นไพ่10ดาบเลยนะครับเห็นไหม10ดาบ10ดาบนี่คล้ายๆ Tower เลยนะมันทุกอย่างมันพังพินาศหมด นะครับเห็นไหมครับ มันไม่เป็นเรื่องงานเนี่ยมันอาจจะแปลว่างานมีเจอแต่งานมีปัญหา นะครับหรืองานเนี่ย ที่อยู่ในมือเราเนี่ยมันจะพังนะครับไม่สามารถจัดการแก้ไขอะไรได้เลย นะครับแล้วก็ถ้าเป็นธุรกิจตอนนี้นะครับ เจ๊งถูกโกงหรืออะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยก็ระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับ ระวังเรื่องปัญหาในเรื่องการเงินปัญหาในเรื่องของคน ที่เราควบคุมเขาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือลูกน้องก็ตามนะครับ
ครับ
นะครับ คราวนี้เรื่องการเงิน นะครับ เรื่องการเงินเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นไพ่9เหรียญนะครับไพ่9เหรียญ การเงินนี่มันบอกว่ามันยังมีเยอะอยู่นะมันยังชิวๆอยู่เพราะฉะนั้นเวลางานมีปัญหาอะไรเนี่ยมันบอกว่ามันก็ยังมีเงินสำรองยังมีเงินอะไรอยู่นะครับภาพนี้ตัดดอกกุหลาบออกก็อาจจะแปลว่า เป็นช่วงของการ แยกชิ้นส่วนของธุรกิจก็ได้นะครับหรือการนำ บาง ทรัพย์สินของเราเอามาหมุนให้เป็นเงิน นะครับในช่วง9เหรียญเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าลื่นลมและมีความสุขในการหาเงินใช้เงินนะครับ คราวนี้พูดถึงเรื่องของความรักบ้าง นะครับความรักเป็นไพ่สังฆราชครับ สังฆราชนี้มันแปลว่าความรักที่ศรัทธาต่อกันความรักที่คอยช่วยเหลือนะครับคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาต่อกัน นะครับ แต่ไพ่สังฆราชนี่แหละครับที่มันบอกว่าถ้าคุณยังไม่มีคู่คุณก็อาจจะโสดต่อไปนะครับถ้าเป็นไพ่สังฆราชเพียงแต่ว่าถ้าคุณแต่งงานแล้วนะครับคุณก็จะได้คู่ที่ดีที่อบอุ่นที่ รับฟังปัญหาของคุณ นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะครับที่จะมีเรื่องที่ต้องไปดูแล นะครับไป คอยให้คำปรึกษาของทุกๆคนที่อยู่รอบๆนะครับ ไพ่ต้องการจะแนะนำชาวราศีสิงห์ในเรื่องอะไร นะครับ ได้หนึ่งดาบ ครับไพ่แนะนำชาวราศีสิงห์ว่านะครับ ให้คิดดีๆให้ตัดสินใจดีๆเมื่อคุณตัดสินใจได้ว่าคุณจะเอาอันนี้แน่นอนจะทำแบบนี้แน่นอนให้ลุยเต็มที่เลยครับ นะครับอย่ารีรออย่าละล้าละลังอย่าโลเลนะครับการทุ่มแบบเต็มที่ทุ่มแบบสุดฤทธิ์เท่านั้น ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินความรักนะครับหรือการปรับปรุงสุขภาพของตัวเองนะครับ
ครับ จบไปสำหรับ ดวงเดือนกันยายนของราศีสิงห์นะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ งาน เงิน
ครบไหมครับ <laughs> ผมก็จะถามพี่ว่าสุขภาพไปหรือยังครับ
ความรัก ความรัก สุขภาพยังไม่มี
<laughs>
เดี๋ยวดูสุขภาพ
กลับมาได้กลับมาได้สุขภาพได้
ครับครับ ครับสุขภาพตอนนี้ดันได้ไพ่5ไม้เท้านะครับ ก็อาจจะแปลว่าเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยเนื้อตัว เห็นไหมครับสภาพแบบนี้ระวังหกล้มระวังลื่นล้มนะครับการทรงตัวอาจจะไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เดินเหินดีๆนะครับระมัดระวังครับผม อย่างนี้หน่อยถึงจะครบ
แป๊บนึงนะครับ
นะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับก็ชาวราศีสิงห์เองนะครับก็ถือว่าชีวิตช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นชีวิตช่วงที่คุณต้อง ทุ่มเทให้เต็มที่ในเรื่องของงาน นะครับ รอบคอบระมัดระวังงานมันเหมือนกับว่า มันมีโอกาสที่จะพังได้ครับมันมีโอกาสที่จะกระทบนิดกระทบหน่อยมันก็พัง เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆจัดการมันอย่างมีสติ นะครับ เพราะว่าถ้างานมันเกิดปัญหาขึ้นแบบนี้นะครับเรารุนแรงไปมันก็จะยิ่งพังพินาศไป นะครับ
อืม
ใจเย็นๆ